All units, fall back to evac zone. Preparations for the ship departure nearly complete. Be advised, we have reports of possible breaches along the perimeter. We have to cut through here. We can still get on that ship.
เอ๊ะ ด่านใหม่
Anything that moves.
ใช่
Them following us.
โตเกียวฉากที่สอง
หยิบหูฟังอยู่ๆหูฟังใช้ไม่ได้
เอาครับ ขอ enjoy กับฉากก่อนได้ไหม
ได้ได้
แป๊บนะ โอ้ย อันนี้ก็มันนะ ยากอยู่ ขวาด้วย ขวามือ เฮ้ย ไอ้ยักษ์
โอ้โหมาถึงก็
โชคดีนะเราเห็นเราไม่เดินลงไป
<laughs> โชคดีเลย
ข้างหลังข้างหลัง
ฝากด้วย
ออกวิ่งมาข้างหลัง
ชุดใหญ่ใช่ไหมเฮ้ย
อือหือ
ลืม ต้องเสียง
เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ป่ะหรือ
ใช่ใช่ใช่แต่ระวังด้วย
อะไรนะ อ๋อ
เอานึกว่าซอมบี้
ขวานะ ระวังกับดักด้วย เอ่อ ใครมีซีโฟไหม เฮ้ย เปิดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
เปิดได้แป๊บนึง อาวุธก่อน
มีป่ะมีซีโฟเหรอ
มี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  โอ้โหมีกล่องเดียว
เฮ้ยโอเคเยี่ยมเลย เหยียกเกลือ
อ่าโอเค
อืม
อ้าว
ผมไม่ได้เอาไอ้นั่นมา
ปากก็บอกเกลือเก็บเกลี้ยงเลย
<laughs> ระวังด้วยข้างบน
Got a hider.
โอ้โห
ยิงกลางอากาศ
มาแล้วข้างบนเต็มเลยเร็วเร็วรีบกลับรีบต้องวิ่งแล้วต้องวิ่งแล้วตรงเนี้ย ระเบิดด้วย
เข้าเหอะ
There's no way through on the road.
ตรงนี้มีระเบิดนะซ้ายมือ
โอ้ไข่โดนเนี่ยบอทเหรอ
อ้าวเฮ้ย
อุ๊ย มาอีกแล้วเหรอ
Watch this. Watch out! Explosives! She won't be spitting anymore.
เฮ้ยวิ่งเข้าเหอะปะ
เดี๋ยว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 
Where are you hiding, creeper? Welcome home.
มีระเบิดไหม ตัวนะ ชุดใหญ่นะ
คิดว่าชุดใหญ่แล้วล่ะ
ปืน ชุดใหญ่ เปิดแล้วนะ
อืม
นอก
โอ้โห
ฟังด้วยข้างหลัง
The bridge! We have to help them!
เร็ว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 
ไปทางไหนอ่ะ
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนใครโดนใครโดนใครโดน
ผมโดนผมโดน
ปั๊บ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 
อือหือ
ไปเอาเอาเอาปืนเอาปืนเอาปืน ปืนใหญ่ปืนใหญ่เอาปืนใหญ่ไปด้วย
อ่า
โอ้โหมาชุดใหญ่เลยเว้ย ไอ้ยา
อยู่ไหน อือหือ
ไปวิ่ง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  วิ่งมาเร็ว
That truck is our way up.
ขึ้นสะพานเลยนะ
ขึ้นขึ้น
This would have been the whole country if we hadn't
อ่ะนิกมายัง
ระวังด้วยระวังระเบิดด้วย
อืม
เฮ้ยมันไม่มีระเบิดว่ะงงมากเลย
นี่ใครมาเอาล็อกเก็ตตรงนี้หน่อย
ผมมีอันหนึ่งละ
เฮ้ยมาแล้ว เร็ว มันให้ไปทำอะไรวะ
พร้อมยังไปเริ่ม battle ตรงนี้เออ
เหมือน เหมือน
นั่นแหละกดด้วย
ตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วมันจะให้ defense
ใช่
สามสิบแปดวิ
อ่าเออเออแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
มีของไหม หาของก่อน
เจอกล่องนี้สองเจอเออ
เออเออ จัดไปจัดไป เสบียงเรียบร้อย
โอเค ตั้งนี่แล้วกัน
Auto turret up and running.
อืม
Stay very quiet.
ไม่ไม่มีปืนอะไรให้ตั้งเลยเหรอ
มีข้างหน้าแค่กระบอกเดียวพี่หมู
อ๋อ
เราได้มากล่องเดียวอ่ะ
ไปนิกนิกไปเริ่ม battle หน่อยเอ้ยไม่ต้องละมาละ
อืม อือหือ จริงๆมันก็สวยดี
Big one coming in!
Who wants more? Loading ammo.
อือหือไปบู
ไปข้างหลังประตู ยิงประตูด้วยดูประตูด้วย
I'm reloading.
Take your fire, asshole! Welcome home. Get some!
อืม
I think that's all of them.
น่าจะโอเคละ
Hold it. No one gets through without being checked.
We're fine. Look at us. They're clean. Move on.
I'll take what I can get.
You can go.
Command, Team four has cleared Gate twelve. Team four, this is Command. I need you to move to the fuel depot. I will update you with orders when you are en route.
Leave the
This will go much Fuel depot.
bed.
Everyone cooperates and does as they're told.
ปะ
Please have your identification and transfer assignment open and visible for the officer to check as you enter.
No one is allowed to go through here.
Thank you.
We have orders to get to the fuel depot.
Keep moving.
This thing is chaos, man.
อืม
We'll be lucky to get out.
Considering the task, I think it's pretty organized.
If we don't get on that ship because of this fuel depot side trip.
อืมเปิดเลยไหม
Good enough.
เอานะ
อ้าว
Let's move out.
ลุย โล่งแปลก
We are entering at the fuel depot, Command.
My team left a cache of explosive charges inside. Rig them up to the tanks.
There's going to be nothing left.
Blowing the depot will create a wall of fire between the mainland and the ship.
ๆพร้อมยังต้องเปิดไอ้นี่ละ
And look for explosives.
เอ็ก Explosive นะครับ
Explosive ระเบิดเหรอ
ไปวางระเบิด
แครี่ข้างบนชั้นสอง
We've got infected inside the depot! Damn it!
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดนี้
Breach!
Where are you hiding, people?
เก็บของเลยเก็บ
โอเคได้ระเบิดแล้ว
อืม ยังมีอีกอันนึงอ่ะใครเก็บ
I placed the charge.
อ่ะ วางหนึ่งนู่นอะตรง ตรงเบนซ์มีเก็บ
All units, Intel reports multiple swarms approaching the port.
Explosive Interact มี Screamer
Eyes open, we got a hider.
อุ้ยช่วยด้วย
Found a screamer!
อืมโอ้ยกำลังเดินเพลิน
Reloading!
ผมวางระเบิดแล้ว
All units, the perimeter can't hold. Expect contact.
ๆอ่ะระเบิดสี่เหลืออีกสี่
I've got eyes on the hider. You are in my world now!
นิกติดเชื้อเหรอ
ใช่ใช่ ผมว่าทำไมผมไม่ได้ยินเอ้ยทำไมถึงบอกอะไรไม่ได้ที่แท้ลืมเปิดไมค์
เออ เออ
อืม ไม่น่าเงียบเลย
ติดเชื้อประจำเลย
I place the charge.
ผม ผมว่าเอ๊ะทำไมไมค์ผมไม่ได้ยินหรือว่าไง
แครี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องหาระเบิดกัน
อีกอีกสามอัน ระวังพี่เบน ใครโดนเนี่ย สิบวิ
เฮ้ยใครล้มอยู่อ่ะ
บอทเหรอ บอท
หกห้าสี่ จะมาแล้วนะ
เยี่ยม
อยู่ไหนกันเนี่ยโอ้โหอยู่
ตรงนี้ผมเจอระเบิดต้องแครี่อื้อหือ
ตอนนี้ทุกคนอยู่ไหน ผมว่าผมเจอ
Get that gone. Watch for the cloud.
อยู่นู่นเหรอ ไอ้ยักษ์ไปหาแล้วไอ้ยักษ์ไปหาแล้วระวังด้วยทุกคน
อ่า
โอ้ย
โอ้โห
รอดไหม
รอดรอดอยู่
ผมเจอระเบิดแล้ว
ต้อง โอเคต้องหาที่วางจุดวาง
แล้วก็ไปจุดวางด้านล่างใช่ไหม
เอ่ออยู่ข้างล่าง
พี่เบนซ์รอผมด้วย ฝากคุ้มกันด้วยนะนี่นี่เดี๋ยวผมจะเอาพี่เบนซ์เหรอ
อ่ะ ได้ได้
มาพี่เบนซ์มาเร็วเร็วเร็ว ไอ้ยักษ์มา
ระวังยักษ์ระวังยักษ์
อย่ากองอย่ากองอย่ากองก้อนเอ้ย
อืม
กำลังจะบอกว่าอย่ากองรวมกัน
เหลืออีกจุดหนึ่งอ่ะไม่รู้อยู่ไหน
เอาวะ ด้านหลังด้านหลังอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาละเจอละเจอละ เจอไหมรถ ฮะ อยู่ไหนอะข้างบนห้องน้ำ
อันนี้คือของใครของเราเหรอ
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่เป็นของเราอันเนี้ย
เดี๋ยวเก็บไว้อันหนึ่ง
Where do you need us?
เก็บแค่อันเดียว
Engaging fuel lines now. Fall back
ไปไหนต่อ
cover until the ship
เหลือเหลือต้องวางระเบิดอีกอันหนึ่งหาไม่เจอ
ไม่เจอเลยอ๋อนู่นทางนู้น ทางขวาเปิดประตู
หมดแล้วนี่
ใครโดนเนี่ย เฮ้ยใครโดนในประตู โอ้ยแม่ง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ติดติดไหมเนี่ย
อือหือ
ทุกคนออกทุกคนออกมาออกมา
โอ้
เร็ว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 ไปทางไหน
โอ้ย
ออกจากตึกออกจากตึก
โจรยักษ์
เดี๋ยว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 
นี้เห็นยังมาออกจากตึกไปเลย
ไปแล้วไปแล้ววิ่ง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 
เรียบร้อย
วิ่งเลย
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้วิ่งวิ่งมาเลยนิก
ตามลูกศรตามมาร์ค
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย อะไรขึ้น
ตามมานิก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปอดล่วงยังไม่รู้
โอเคไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะพี่หมูเปิด
มาอย่าเพิ่งมาอีหมูเปิดแล้วมาเฮ้ยไม่ไม่รอเลย
อ่ะ
ไม่มีไม่มีอะไรเก็บ
defend แน่นอนอย่างนี้
นู่นไปข้างล่าง
Reach
อ่า
หาทหาร
Exclusive อะไรเฮ้ยข้างบนไอ้ยักษ์ตามมาไอ้ยักษ์ตามมาข้างหลังข้างหลังทุกคน
ไปหาที่ทหารก่อนเร็ว
ทางประตูทางประตูไอ้ยักษ์มาแล้ว ข้างล่าง
ข้างล่างมีกล่องยานะมาเอาไป
ตรงนี้มีปืนในเนี่ย
เฮ้ยหาปืนใหญ่ไม่มีเลย
ไอ้โคกอ่ะ
แม่งปืนโคตรกระจอก
มันต้องให้เราทำอะไรไหม โอเค
เดี๋ยว
Defense เหรอยังไม่มี
ใจเย็นๆเนอะ
นับถอยหลังแล้ววะ
อะไรเลย defense อะไรอ่ะ
หนึ่ง
หาของมาเร็ว
หนึ่งนาที
โหไม่มีอะไรให้ defense เลยเหรอ
โอ้ยช่วยด้วย
พี่หมู
ตั้งปืนตั้งปืนตรงไหน
อันนี้ต้อง เดี๋ยวนะ Begin Battle เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ Begin Battle ก่อนอุ้ยโดนอะไรอ่ะ
ว่า พร้อม
ไม่ของไม่มีจริงๆอ่ะเนี่ย
อืม
จริง พี่หมูไอ้ยักษ์มา พี่หมูข้างหลังด้วยเอ้ยไอ้กูโดนพี่หมู
อือหือ
ไหน
พี่หมู ทางนี้
โอ้ยยิง
โอ้โหเลือดเรียบร้อยหมดเลือดหมดพี่หมู
ยิงไม่ตาย ยิงไม่ตาย
ไอ้เหี้
ใช้ปืนยิงไม่ตายต้องฟัน
ย เติมเลือดแป๊บนึง
เอายัง begin battle ยัง
ไม่มีกระสุนอะไรให้เติมเลยเหรอ
นู่นนู่นอยู่ข้างรถมีอยู่
ไหนพี่
นี่นี่ข้างรถเขียวนี่นี่นี่กระสุน
รถเขียว
เฮ้ยเราเราอยู่บนนี้
นี่เห็นผมป่ะ มาตรงนี้เลย
ไป ไปปืนกลหน้าประตูคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมอยู่ตรงปืนโคกนี่เอง
นะ ขึ้นไปข้างบนได้ปะวะ มันมาทางไหนเนี่ย
นี่ไงบนตึก
โอ้โห มึงเอ้ย
อือหือ
Anybody else?
ผมต้องอยู่จุดไหนวะ
หน้าประตูอ่ะหน้าประตูรั้วมีปืนกลอยู่
นั่นแหละ
อืมอืมอืม
อืม
เฮ้ย
โอ้โห What the fuck
ตายเหรอ
Who wants more?
ผมเอ้ยปืนหมด
อือหือ
เสียงยักษ์มาแล้ว อุ้ยไอ้ยักษ์ไอ้เช็ดแค่
อือหือ
วิ่งเลยกู
อะไรเนี่ย อุโมงค์อุโมงค์มาทางอุโมงค์
มาทางนี้รู้แล้วมาทางหลัง
โอ้โหไอ้ยักษ์
ใครโดนใครโดนใครโดนโดน
ผมโดนผมโดน
มาเซตใหญ่
เอานี่ไป
ไหนมาทางไหนอีก
เอานี่ไปกิน
ยำพี่หมูกันไหมนะ
Anybody else?
โอ้โหปืนหมดชิบหายแล้วกู
Reloading!
ใครโดนอะไรอ่ะ
มาอีกรอบหนึ่งละ
เดี๋ยวยัง เซตใหญ่ พกอยู่นี่นี่หว่าเว้ยหายไปไหนวะ ขึ้นขึ้นขึ้นทำไมขึ้นไม่ได้ขึ้นรถ
ตรงนี้ตรงนี้มีผ้าพันแผล
เดี๋ยวเดี๋ยว
อือหือ
ขอยิงปืนคกก่อน กันไว้ให้หน่อย อืม อุ้ยแม่งเอ้ย ไหนใครมีผ้าพันแผล
นี่อยู่ข้างล่างนี่ตรงนี้นี่
ใครมีผ้าพันแผล
อ่า เดี๋ยวคุ้มกันให้
กันให้หน่อย โอ้ยปืนใหญ่หมดแล้วเหรอ
หมดละ
โดนเลยวะ
Hang on. Gonna be okay. Ah, from the fuel depot!
พี่หมูก็เปรี้ยวจัง โอ้ยไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์มันปีนขึ้นมาเอ้ยช่วยผมด้วย ไอ้ยักษ์มาไงวะเนี่ย
อือหือ
What the fuck
The ship is clear.
มึงก็ปีนขึ้นมาได้นะ
ทางขวา
Get out of there! Get to the boat!
ไปไปลงเรือลงเรือลงเรือเร็ว
ไปเร็ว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 ไอ้ยักษ์มายักษ์มายักษ์มา
อือหือ
หนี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 เร็วเร็วเร็ว
ลงเรือก็ผ่านละ ไปละไปละ
safe zone แล้ว safe zone แล้วปลอดภัยแล้วเร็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 ว ยิงระเบิดให้มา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 พี่หมูเข้ามาก่อน
พี่หมูมา
ผ่านแล้ว
Command, we made it. We're clear.
Ship has reached minimum safe distance. Light them up.
I never thought this day would come.
We did everything we could. This isn't over. We will return.